เกี่ยวกับการสร้างกุศลเกี่ยวกับการนวดนะ เรานวดเนี่ยอากงว่าเออเรามีฐานจิตในการปรารถนาดีต่อคนนวดเนาะอันนี้คือคือฐานจิตถูกไหมว่าให้เขาหาย
คือมุทิตามุทิตาอยากให้เขาหาย
อ่าครับ อ่านี่เนาะ
คือปรารถนาดีเจริญมุทิตา
แล้ว ครับแล้วอ่าต่อไปข้อที่สองถ้า ถ้านวดแล้วเขาเจ็บมากเราจะคิดยังไง
เอาเขาเจ็บมากก็เราก็ต้องบอกอธิบาย คุณทำเขาเจ็บไหม
อืม อ่าทำ
กรรมอะกรรมอะคุณทำเขาก็เจ็บเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวบัดนี้ถูกทำเจ็บไหมเจ็บอ่ะควรสำนึกว่าสิ่งที่เราเคยทำให้ใครเจ็บบัดนี้ฉันสำนึกฉันยังไม่ทำอีกคุณก็แก้กรรมไปแล้ว
อ๋อ อ๋ออัน
คือนวดแล้วได้แก้กรรม
อ๋อหมายความว่าคนที่ถูกนวดนะให้ให้บอกเขาให้เขาคิดอย่างนี้
อ่าให้สำนึกให้สำนึกบอกกล่าวให้คิดอย่างนั้น
อืม
คือจูงเข้าไปในสายกรรมตลอด
อืม
อีกถึงแม้จะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ครั้งหนึ่งเดี๋ยวต้องเชื่อ
ครับ
เพราะมันเป็นสิ่งจริงอ่ะ
อาจารย์สอนเนี่ยก่อนจะนวดให้สวดอ่าผมก็สวดอันนี้เขาก็มาต่อว่าผมว่าเอ้าอันนี้สวดเอ่อลูกค้าเขาตกใจหรือว่าเขาคิดว่าเราจะใส่ของเขาอ่ะ
ต้องต้องบอก ไม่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 มี เออ
โอ้ยผมว่าอย่าไปคิดอันมันเขา
ไม่ใช่
มาทาน
ในไม่ใช่ไม่ใช่ในเมื่อถ้าเรา
อธิบายให้ก่อน
แต่ว่าอาจารย์เขาไม่อธิบายให้ให้เนี่ยแค่ว่าฮือสวดอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเออลูกกลัวลูกค้ากลัวลูกค้าไม่เข้าใจ
เออกลัวอ่าอ่าเออกลัวคิดอ่ะ
ควรจะมีคำพูดก่อนดิ
คำพูดว่า
คำพูดอันนี้คือคำบูชาครูนะขอให้ครูทำให้แล้วสิ่งที่เรากระทำนี้จะได้หาย
อ๋อลูกค้าเขาจะ
ฉะนั้นตั้งจิตด้วยกันนะ
อ๋อ
โอ้ทีเดียว
อ๋อสวด
อ๋อนี่นี่จะโอเค
เรียบร้อยเลย
อ๋อตั้งฐานจิตด้วยกัน
เนาะ
ฮะเรียบร้อยเลยถ้าก็อิมานวดก็ต้องการหายเลย
อืม อืม
นี่ไงหมายว่าเทคนิคก็คือปัญญาจุงไง
อ๋อให้เออให้ให้พูดให้พูดกันอืมแล้วลูกค้าเขาก็จะเออจิตไปตามคำพูดของเราอืม
ให้เป็นหนึ่งเดียวไง เออก็จะถึงอีกจิตอีเอออีก็จะมั่นใจว่าเออนี่ไม่ใช่เขานวดอย่างเดียวนะมีครูบาอาจารย์มาด้วย
ครับ อืม อืม ครับ
เข้าใจว่า
เข้าใจครับ
ปากอ่ะต้องรู้จักใช้วาทะ
อืม แต่ว่าอืมครูบาอาจารย์สอนก็
ไม่มีวาทะ
ไม่ไม่อืมท่านก็ท่านก็
ไม่มี ไม่ได้บอกวาทะอีเอาตามสมัยเดิมสมัยเดิมก็คือว่าคุณต้องเข้าใจก่อน
ใช่ อ่าว่า อืม
สมัยเดิมไม่ใช่ว่าคุณจะมานวดคุณจะมาเรียนปุ๊บได้เรียน คุณต้องมาอาจจะว่าแต่ละสำนักคุณต้องทำฐานจิตเขาเรียกว่าบทใจให้ได้ก่อน
อืม อืมครับ
ให้เข้าใจว่าเราทำมุทิตายังไงการการเอื้อเฟื้อเป็นยังไงคำว่าเมตตากรุณาคืออะไร
อืม
ต้องเรียนรู้ก่อนเป็นพื้นฐาน
อืม
ไม่เอาโบราณดูดูอีไหว้อีต้องนวดพอนวดเสร็จยังต้องไหว้ต้องสุยมืออะไร
เออต้องล้างมือ
อืม แล้วก็ อ่าอีกอันหนึ่งทำให้ผมกระจ่างก็คือว่าที่เราไปนวดร้านทั่วไปตัวเองไปนวดร้านทั่วไปเนี่ย มันแค่คือผ่อนคลายอย่าไม่มีคำว่าหายถ้าหายต่อไปคลินิกผมก็
ไม่ ไม่มีทางหายไม่มีทาง ไม่มี
อู้ก็อาจารย์อู้อาจารย์นี่นี่เอาก็อันเนี้ยมันชื่อมันชื่อผ่อนคลายแม้แต่ว่าอ่าเขาเรียนอ่ะคุณเรียน
ไม่โทษ ก็คือผ่อนคลาย
คุณมาเรียนผ่อนคลายถ้านี่คุณต้องเพิ่มอีกหนึ่งคอร์สอ่าไปเป็นคอร์สที่ว่านวดอ่าคอบาอะไรอันนี้ก็ขึ้นไปอีกอันนี้ต้องมา
รักษา
เป็นขั้น
เสียตังค์อีกครับอืมใช่
เป็นขั้น ทั้งทั้งหมดจริงๆนะสามขั้นเป็นพื้นฐาน
อืม
อืม
อีสามขั้นนะเป็นพื้นฐานนะ เนี่ยผ่อนคลายแล้วก็นวดเพื่อที่จะรักษาเส้นรักษากับที่สามคือนวดเฉพาะจุดเลย
เออ
นะอีกเป็นสามขั้นสามขั้นเป็นพื้นฐานนะ อันนี้นะอย่างนี้ฟังสามขั้นนี่เป็นพื้นฐานทำไมเรียกว่าพื้นฐาน
อากง ทำไม
แค่พื้นฐานนะคุณยังไม่นวดถึงกรรมนะ
อ๋อ
ถ้าสามข้างหลังอย่าถึงกรรมละ
อืม
เอ้าทำอะไร
เขาใช้วิธีตีจุดกดจุด
กดจุด อืมกดจุด
อ๋อ
นี่จะใช้กดจุด
ราชสำนักตีอาจารย์ปิ๊งนั่นน่ะอันนั้นเนี่ยไปเฮียนข้ามขั้นอ่ะโอ้โหแต่ว่าหาย
อีอี เออจะอีจะมีกดจุด
อ๋อนันแดงไปเรียนตีอาจารย์ปิงนี่คือข้ามภาค
นี่คือข้ามขั้นนะอืมข้ามขั้นอืม
เอ่อคำคัน
อืมขอขออนุญาตพี่เขารอพี่ไรก่อนเลยมาช้านิดนึง
ก็ได้เรานั่งคุยไป
อืมอืม
เจมอะไร
แต่ให้รู้
อืม
จ้าเขาเจมอะไรนู่น
ว่ามาให้ให้มา
อืม
อืม
จะได้ไม่เสียเวลา
ครับ
อ้าวหมายถึงว่าอาจารย์แดงไปนวดตีอาจารย์ปิงเพราะว่า
กัน แต่นี่เราคุยก่อนได้ ไม่ใช่ไปเรียนเรียนเรียน
เลยขั้นไปแต่
ไปไปเรียนบำบัดเลยแหละ
เรียนเรียนตอนนั้นเรียน
อ๋อ
รักษาอาการเลย
กระโดดกระโดดแล้วส่วนใหญ่คนคนที่ไปเรียนเขารู้แล้วไอ้นี่มีไม่มีพื้นฐานรู้
อืม อ่าใช่ ใช่ยังแบบนี้เลย
ไอ้ด้านส่วนใหญ่เปิดร้านแล้วนะ
อ่าใช่เหมือนกับ
เออ
ที่
เออ
แอนนี่อะเนาะโมเนอร์เขาอะมาอืมอืม
ต้องการให้เพิ่มขึ้น หรือหรืออย่างไงที่คนจีนคนนั้นน่ะก็เหมือนกัน
อืมครับอันนั้นเป็นจบหมอแล้วนะเป็นหมอแล้วยังต้องไปเรียนกับอาจารย์ปิงอ่ะ
จบหมอเขาเก่งเขานะเขามาเพิ่มเติมขึ้นมา
อ่าเป็นหมอแล้วอืม
อ่าอีจะเพิ่มเติมเขาว่าเส้นไหนเส้นไหนเรียกยังไงเรียก
อ่าใช่
อ๋อ
อาจารย์ปิงพอพอมาตีนี่นะมาเฮียนเนี่ยโอ้ถึงหัวอาจารย์ปิงเก่งมาก
อาจารย์ ขึ้นเนี่ย เออเขาเขาขึ้นอีกขั้นแล้ว
แล้วแล้วตีนันแดง
ๆอืม
นันแดงไปไปนวดนี่เหรอตีตีล่าสุดตีนันแดงไปเรียนอะเดือนหนึ่งนี่เรียนอย่างเจ้าเนี่ย
เอาเรียนผ่อนคลายครับ
โอ้พื้นฐานเลยอ่านวดผ่อนคลายเชลยศักดิ์โอ้ง่ายเป็นแยกกันเชลยศักดิ์กับราชสำนักอาจารย์ปิงอ่ะราชสำนัก
พื้นคลายผ่อนคลาย ผ่อนคลาย
โอ้
คือแก้อาการ
อืม
อ่าเชลยศักดิ์นี่อืม
แล้วอีอีถึงจะมาขั้นที่สอง
อืมอืม
อืม
อิงสะสมแล้วมีมีมีประสบการณ์นี่จะเริ่มขั้นที่สอง
อืม อืม
อืมอืม
ทำพอที่สามถ้ามีเปิดมึงเรียนปุ๊บนี่ก็จะคล่อง
อย่างนี้ถ้าเกิดของอาจารย์แดงนี่เรียกว่าขั้นที่สองใช่ไหมขั้น
แล้วน้ำที่สาม ขั้นแรก
ขั้นแรก
ขั้นแรกอีถ้าอีเวลานวดแล้วเอาของอาจารย์ปิงมาผสมจะเป็นขั้นที่สอง
ต้องหาประสบการณ์ก่อน อ๋อต้องต้องแล้วก็สมมุติ
อืม
จะจะเป็นหนึ่งกับสอง
ว่าเราเรารู้วิชาแล้วอะตอนที่เราไปนวดให้เขาอะ อันนี้เราขั้นที่สองแล้วหรือว่า
ไม่ไม่ขั้นหนึ่ง
เออมันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเนี่ยเชื่ออืม
ดูว่ามึงขั้นที่หนึ่ง มึงมีวิชาแค่ไหนล่ะ
อืม
อ๋อต้องไปดูอีกทีนึง
สมมติไอ้เรื่องนี้มีวิชาของอาจารย์ปิงเข้ามาผสมอีจะเข้าสู่ขั้นที่สองแต่
อืม
อ๋อ
ถ้าคุณเรียนแบบนวดทั่วไปมึงเรียนอีกสิบที่
อืม มันก็หนึ่ง
แต่ขั้นเดียวกันก็เหมือนกัน
อืมขั้นที่หนึ่งอืม
อันนี้หนึ่ง
อืมอืมอืม
อ่าขนาดว่าอ๋ออ่าน้าพลอยบอกว่าโอ้น้าพลอยเจ็บอันที่เออไอ
ลองช่
อ่าลองช้ำนี่ตลอดอันนั้นก็ไปถามอาจารย์พ่อจะให้ประกอบสอนเส้นกันอาจารย์นะขอวิธีแก้ อาจารย์ก็บอกว่าโอ้เส้นนี้เลยขึ้นมาอีอีนั่นก็ไปยะฮือน้าพลอยอ่ะหายน้าพลอยหา
ลองช่าง
ำเออ
ย อ่าหายบ่ไม่ไม่ต้องไปนวดเยอะบนห้องบ่ต้องนวดเยอะอืม
แล้วเพราะว่า แล้วไม่ใช่แล้วพออีรู้ เพราะว่ารู้จักอาจารย์ปิงอ่ะ
อ่าแค่ท่านบอกที่ได้นั่นนั่นก็สามารถทำได้เลย
อีมาผสมเห็นไหมเห็นไหม
ใช่ก็หนูไปนวดที่พี่หญิงที่นี่ใช่ไหม
อืม
เอ้า
หนูบอกว่าหนูเจ็บรองช้ำเขาไม่เขาไม่ใช่จี้ที่รองช้ำเรานะเขาไปนวดตรงนี้
อืม ใช่ใช่
ใช่เลย
ตรงนี้สิเออแต่
แล้วจะหาย
ใช่
รองช้ำหาย
ไปเลย
อ่าใช่
เออเออจริงจริง
ที่ตอนนั้นกูเคยบอกคุณปวดเอวอ่ะคุณต้องนวดเส้นนี้
เออ
อืม
มันคนละเรื่องเลยคนละด้านเลย
พี่บีก็เหมือนกันเขาบดวดเอวให้พี่บีเนอะเขานวดตรงต้องให้พี่บีแ
อืม อืม
เรา
ล้วบอกว่ามันยืด
อืม
คนละเครื่องเลย
กันมดแต่ของพี่บีนักหน่อยวะอาจารย์แดง
อืม อืม
พี่เขาบอกนะว่าโอ้โหทำไมปล่อยให้หนักขนาดนี้วะ
โอ้ยต้องต้อง
อืม
อีต้องเข้าโปรแกรมแล้ว
มีแต่พังผืดมีแต่อย่างก็
มาก็พ่อแก้มอืมเจือ
อืมไม่
อืม
ไม่รักษา
อย่าไปทรมอ่าบอก
อีไม่รักษา
ทรมานร่างกาย
แล้วว่าอ่าหาเงินได้นู่นก็ต้องอ่านี่ก็ต้องมาอ่าดูแล
ต้องดูแลดูแล
ใช่ใช่ดาววัวจะจัด
อ่าร่างกาย
คุณคุณไม่ดูแลคุณ
ข้อ
อืม
หาความโง่
อืม
การกินก็เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็น
พอเป็นอีนะเขาดูแล เสียเลยตรงเนี้ยเสียไปทันทีเลย
ลำ ลำลำ
อืม
อ่ามันมันทำนี้แล้วต่อไปยากก็เหมือนเดิมละ
จะจะลำบากแล้ว
อ่าใช่ตอนมันบ่เสียเขาเขาไปคายมันฮือมันเสียเดี๋ยวมันอีไปบางพืชติดแล้วก็ที่ยืดแล้วก็กลายเป็นว่าอ่าคงมันคงกระดูกขึ้นไปแบบอีมาละ
เออ
อืม
ก็จะ
มันก็จะ
ใช่
ลำบากรักษาลำบาก
ผิดรูปไปนะ
ใช่เรียบร้อยละ
เดี๋ยวจะเดินเหมือนสุมาเตอร์เหมือนแม่ไปนุ่ยนั่นเนาะแม่ไปนุ่ยอ่ะ
เหมือนกับกูแล้ว
อืม
เขาไม่รู้
อืม
เพราะว่ามันเสียไปอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยณตอนเนี้ยเออถ้าเจ็บอย่างนี้อย่าไปโอ๊ตอย่าไปนี่เลยถ้านี่อ่าไปแก้ไขเพราะ
แก้ไขมัน
กู
อืม
บอกให้มึงท่องคาถาว่าเจ็บแล้วหาย
เจ็บแล้วว่าโปวดท้องหมูวันคู่เจ็บเลยปีบีม
อืม อืม
คุณเวลาเอ่อ
ห้องยังหมูห้องเหมือนที่อาจารย์แดงร้อง
อืม
เออมันห้องอ่ะนะเพราะเขา
อันนั้น ไป
อืม
หนวดตรงมันไง
ไปนวดที่ช้างเคียง
มันจะ
ไอ้เจ้าของมันตกใจนะว่าฆ่าหมูกัน
อืมอืมอืมแต่มันก็มีวิธีว่ามือเจ็บ
ไม่เจ็บก็มี
มี
พอพอฝีมือเขาขึ้นในขั้นหนึ่งเขาใช้เส้นเขาจะเจ็บน้อย
อืม อ่า
เจ็บน้อยลง
ลง
อ่า
อย่างเงี้ย
มันมีวิธี
ก็เลยมี
คนคนมีวิธีขั้นที่สามนี่ใช้แรงน้อย
มื้อมื้อเย็นของเขาเขาก็เริ่มแล้วก็
ครับ
อีอีใช้แรงน้อยเพราะว่าพลังเขามือมาทุกทุกจุดอีสั่งได้
บอกว่า
นันแดงเริ่มมันไปเฮียนเนี่ยนันแดงลืมไปพิจารณานันแดงเอาของอาจารย์ปิงไปอะไปกดอะ
เขาเจ็บ
เส้นเขาชาหมดเลยมันนันแดงลืมไปว่าเออเนี่ยเขาก็ไปกดแฮงอ่ะบางทีน่ะโอ้โหขาเขาชามือจ้ามือเดี้ยงขาเดี้ยงโชคดีเขาเป็นเจ้าของร้านนวดพอดีเขาก็เลยไปฮือลูกน้องเขามาแก้
นวด
แก
อืม
นวด
ใช่นันแดงทำผิดพลาดนี่เลย
อ๋อ
มันแรงเกินไป
ใช้ใส่แรงเกินไปอ่ะอืมมันบางทีห้ามแรงอ่ะ
กูกูถึงบอกมึงขาดตัวพิจารณา
อืม อืม
ถ้าขาดพิจารณาบางครั้งนวดให้เขาเนี่ยชอบเกิดปัญหา
อืมเดี้ยงอ่ะ
พอเราต้องพิจารณาว่าเขารับได้แค่ไหนก่อน
อืม
ต้องใช้ระดับแรงแค่ไหน
อืม
อืม
แล้วอากงเที่ยงอีกขอขออันนี้นอกจากวิชาอาจารย์แดงไปนิดนึงว่า ถ้าเกิดเที่ยกงบอกว่าถึงขั้นที่ว่าร่างกายเยียวยาตัวเองได้นี่ยัง
สี่สี่ห้าหกไม่ใช่เยียวยาตัวเองนะ
ยังไง
อีทุกครั้งอะอีเยียวยาตัวเองอยู่แล้วแต่บางคนว่า
อืม
อีกเกินกำลังของอีจะเยียวยา
อ๋อถึงต้องมาหาหมอหาอะไรอย่างนี้มันถึงเป็นใช่ไหม
ไอ้ถึงจะเป็น ถ้ามึงเยียวยามันร่างกายมันเยียวยาอยู่ในขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองคุณเสริมเขาไหมเสริมก็คือกินอาหารพวกที่ว่าเสริมอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าอีกก็จะมันเนี่ย การเสริมก็คือกินอาหารแล้วออกกำลังกาย
อืม
อีจะเสริมอีก แต่ถ้าเสริมแล้วตรงนี้ยังยังไม่ได้อีกถึงก็ต้องเป็นต้องหาหมอ
อยากอยากรู้อีกนิดนึงตรงที่ว่าลึกๆเข้าไปอีกหน่อยอย่างขั้นแบบอรหันต์อะไรเขาที่เขาบอกว่า
อะไร ไม่ไม่ไม่อรหันต์นี่เขาใช้ตัว
จิตเหรอ
อ่าเขาเขาใช้ตัวข้างในพลังข้างใน
อ๋อ
พลังข้างในเขาเรียกชี่กงไง
อืม พลังกำลังภายในกำลังภายใน
ชี่กงไม่ถึงกับเอ่อกำลังไปอีไม่ถึงกับต้องเป็นอรหันต์ก็ถ้าคนฝึกชี่กงมาอีก็ช่วยได้ละ
อืมแล้วหลักการชี่กงสำคัญคืออะไร
เพราะว่าสิ่งที่ที่ สำคัญที่สุดก็คือว่าเคลื่อน
ลมปราณอย่างนี้เหรอ
เคลื่อนลมปราณสิ่งที่เราติดให้เราปัญหาเพราะว่าลมปราณขัดทางนั้น เกี่ยวกับลมปราณทางนั้น
อืม
เวลานวดเนี่ยลมออกเยอะแยะ
ใช่ตัวเบาตัวผอมลงค่ะรู้สึกตัวผอมลงอ่ะ
ใช่ ตัวลมปราณ
อ๋อ อากงครับแล้วก็อีกอันหนึ่งอ่าทำให้ว่าดวงเลย
ดูดวงเอา
อ่าที่แรกเขาก็บอกคอยเจอว่าตำราพรหมชาติว่าอีแล้วก็เป็นอีนะ
เออเอออย่างนี้เป็นอย่างนี้
รอบนี้เนี่ยมีความเชื่อมากเลย
เชื่อใช่ไหม
เริ่ม
เพราะตัวเองอ่ะเกิดเดินอย่างนะเขาจะมีโรคประจำเนื้อเนี่ย
มีมี
อ่าเนี่ย
อ๋อเหมือนนิสัยประจำเดือนนั่นมันเนาะที่เขาบอกว่าคนลัคนานี่มันจะนิสัยห้อนคนลัคนานี่นิสัยเย็น
อ่าใช่ ใช่ ในนั้นไปเฮียนนี่ในนั้นถึงหัวอ๋อเพราะต้นเหตุมันคืออย่างสมมติว่าเขาเกิดเกิดอันเตียเข้าพรรษามันจะเป็นฤดูฝนเป็นอย่างเนาะเขาจะมีโรคเนี่ยพอมันสะสมตั้งแต่เนี่ยมามันก็เกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับ
อืม
เรียกว่า
อย่างเห็นเนาะดูรูห้อนก็เนี่ยอ๋อ
อืม ดาวเกี่ยวกับปอดเกิดเดือน
อืม
แล้วแล้วแล้ว
กันยา
อ่าพอจะมีเลย
แล้ว
อืม
ตัววิบากด้วย
อ่า
อืม อืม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 
มาผสม
เหมือน
นี่
กัน
เหมือนที่อากงบอกว่าไอ้ภูมินี่เนาะ
เออไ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 อคนโบราณนี่นะเขา
มัน
อืม
จะดูธาตุ
อ่าครับถาดเนี่ย
ดูธาตุ ธาตุธาตุธาตุก็จะเกี่ยวกับดวงละ
อืม
ธาตุนั้นมันตกอยู่ไอ้ธาตุนี้ธาตุอะไร
อืม
ดูธาตุ
เนี่ย
ดูธาตุเสร็จปั๊บต้องมาดูวิบาก อ่าแล้วก็จะมาดูบุญกุศลละ
หนึ่งจะครบอ่าอืม
อย่าครบ สมมติว่าตัวนี้มีตัวนี้ตัววิบากเขามีมาอีกก็จะเสริมให้แรงขึ้นหนักขึ้น
อืม
คุณกุศลคุณอะไรต้องมาแก้อีกก็จะเบาลง
อืม
เข้าใจ โอ้ยว่ามันไม่ใช่ง่ายแต่
โอ้โห
อืม
เชื่อมสัมพันธ์มันหมด
ใช่เห็นเรื่องธาตุเนี่ยอืม
ที่ ที่กูอธิบายให้เอเอเอ็นนี่ฟังเอ็นนี่ถึงตกใจ
อ๋อ
อากงไม่รู้เรื่องแต่มันรู้หมดแฮะ
เออวันนั้นหมอไอเนี่ยสั่งอาหารมาให้หนันแดงแต่มาคิดว่าหนันแดงย่ำย่ำกับเตือ
มึงไม่ยังไม่กลับ ก็เลย
ดาว
อืม
ไปกิน
ดาวดาวเลยได้กินแล้วก็อธิษฐานที่นั่นนะเจ้า
<laughs>
<laughs> ว่าได้กินอาหารมื้อนี้ขอหมอไอนี่
อืม
คนหมอ
ก็อาจารย์แดงได้
อืม
หมอกันดา
รับกุศลที่ดี
โอ้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องธาตุอะโอ้โหมันสัมพันธ์กับชีชะตาเขามาก
ถ้า ถ้าสัมพันธ์มาก
อื
มากเลย
ไม่
โอ้
อีเกิด เขาเขาเขาถึงต้องชั่งธาตุหมายว่าคุณเกิดวันเดือนปีไหนปีไหนตก
อืม
อ๋อที่เขาถาม
ตกธาตุอะไรแ
ใช่
ถามก่อนที่
ใช่
ล้วธาตุไหนหนักทั้งไหนเบาทั้งไหนมีกับ
จะดูดวงเรา
อืม
ไม่มี
อ๋อที่เขาถามก่อนจะดูดวงเราเนี่ยเหรอ
นะไหนๆจะมาเชื่อเรื่องดวงเนี่ยเออไหนๆก็เลยบอกคอยมาดูดวง
ไม่รู้
โอ้ยแต่รอบนี้มันไม่ได้เฮ้ยมันจริงเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเกี่ยวกับร่างกายคือธาตุนะเราต้องมาเกี่ยวกับกรรมอ่ะเออมันเราก็บุญกุศลที่อากงอ่ะเออมันถึง
ที่จริงดวงสำคัญเลย ดวง กรรม คือนาม คือ
งั้นงั้นที่อากง
จะครบ
คือคือคือ
บอกอาจารย์แดงก็คือถูกต้องแล้วอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องคือระหว่างนามกับรูป
อืมเพราะอันนี้คือรูปอ่ะธาตุนี่คือรูป
นวดก็เกี่ยวกับกรรมเหมือนกันอีมันเนาะไอ้ยังก็เกี่ยว
ใช่เกี่ยวกับกรรม
เออทั้งทั้งธาตุทั้งทั้งกรรมโดย
กับกรรม
หมดอะทั้งหมด
สามอย่างเตียกงงูแล้วเมื่อกี้ครบเลย
ทั้งหมดครบถ้วน
อากงเติมเข้ามากรรมกับอันเตียบุญกุศลเนี่ยมันครบเลย
ครบเลย
อ่านี่เตียหันแนงไปเห็นคือธาตุอย่างเดียวเลยโอ้แต่ว่ามันก็ถูกต้องอ่ะแล้วก็อาจารย์เห็นแล้วก็ซักถามเลยเกิดเดือนนี้คุณจะต้องเป็นโรคนี่อ่ะทุกคนว่าแม่นเลยอันนี้นี่นี่นี่แนงเป็นนี่แม่นเลย
อืม งั้นขอนิดนึง
ไม่สนใจ
อ่า
เดือนกันยา
เอ้ยแนงประจำขนาด
เดี๋ยวใจเย็น
อ๋อต้องไป
ต้องไปเปิดดู
ใจเย็น
เปิด
ตำรา
ใจเย็นถ้ามึงเอาก็นัดวันเลยก็จะมา
ใช่ ใช่ใช่
เออได้ได้ได้
มา
ต้องเปิดดูตำรา
มามา
อ๋อต้องไปนัดวัน
เออคนส่วนใหญ่จะตรวจธาตุก่อนนะถ้ามึงไปหาหมอไทย
อืม ใช่ อ่าหาหมอแพทย์ตัว
อ๋อ
จะตรวจธาตุตรวจอะไรเสร็จแล้วคุณเจ็บปวดตรงไหนตรงไหนอะไรคืออะไรต้องแก้ได้ยังไง
ธาตุ อืม
เออเดี๋ยวนัดวันกับอาจารย์แดง
อืม แม้แต่ว่าหมอแผนปัจจุบันยังต้องตัวธาตุเลยอันนี้ใส่หูแล้วก็ต้องมา
แล้ว ตรวจธาตุใส่
ตัว
ดูเนี่ย
การเต้นการ
หัวใจนี่นะ
ใช่หัวใจปอดหายใจเป็นเนี่ยยังว่าตัวธาตุเลย
เต้น อ่า อ่า ข้าวลมปานไม่ต่างอะไรที่พระแม่
เออแม้
แม่
ใช่เพียงแต่ว่ากิริยามแตกต่างกัน
มันไม่เหมือนกัน
อืมโอ
พระแม่อันนั้นอั
เฮ้ย
้
นนั้นใช้เครื่องช่วย
ศาสตร์การรักษาศาสตร์เดียวกันเหรอ
อืมใช่อืม
ทำเดียวกันอันนั้นมันใช้เครื่องช่วยอันนี้มันใช้จิตช่วย
เออ ใช่ต้องมานับ
อืม
จิตคุณต้องนิ่งถ้าคุณไม่นิ่งคุณสัมผัสไม่เจอ
เราอ่ะคืออืม อืม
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 ใช่เมื่อวานพี่เขาอะพูดถึงว่าตอนอยู่คลินิกใช่ไหมแล้วก็อยู่ๆเขาก็มามาไปเรียนนวดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แล้วก็พูดถึงว่าเออแล้วเขาก็ยังมีความแบบ งอนกับหมอวลิตนิดนึงตรงที่ว่าหมอวลิตไม่อยากให้เขาออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้หมายถึงว่าตอนนั้น แต่ตอนนี้หนูก็อธิบายให้เขาฟังว่าตอนเนี้ยพี่ก็เหมือนกับว่าทำบุญกุศลเหมือนกันนะได้ช่วยคนตอนที่อยู่คลินิกเราก็ช่วยรักษาคนตอนนี้เราก็ช่วยรักษาคน
อืม ใช่ใช่ ใช่ ไอ้ไอ้หมอมึงคนนี้นะถ้านั่นนะคุยแล้วจูงได้นะ
เออเออเออ
ไอ้จูงได้อย่ามาเข้าข่ายมาการสร้างกุศล
อืม
เขารู้จักกับอาจารย์ตีเพราะว่าอาจารย์ตีไปนวด
อืม
สร้างสร้างกุศลได้เลย
ให้เขา
อืม
สร้างกุศลได้ ถ้าอีกไปโน่นก็มันคุยอะไรให้ฟังธรรมะ
อืม ตอนนี้เหรอเออเดี๋ยวพออันนี้เฮียนรักละเดี๋ยวก็จะไปท่องจำละตัวเองอู้ไหมเนาะไหนๆบ่สามารถจำได้เลยตอบ
ไอ้จะตอบได้
อ๋อ
บ่ได้แต่เอาหู้แล้วว่ามันอยู่จุดไหนเอาตำราเนี่ยมามาตอบ
อ๋อ
ไม่ตอบได้
และเราจะเปิดเปิดแบบเปิดคอร์สตัวเองเมื่อไหร่
โอ้โหเดี๋ยว
อาจารย์แดง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อ่าใช่ใจเย็นนั่นๆอืมใช่
ไอ้ต้องเปิดนวดก่อนเรียกเปิดคอร์สไม่ได้
เปิดนวดนวดก่อน
นวดนวดนวดแบบอาสาสมัคร
ใช่ อืม
กึ่งอาสาสมัคร
นะตอนนี้ไหนๆต้องอ่าจำท่าอ่าเตี่ยฮือ
คือต้องให้ ให้ให้ให้มันคล่องก่อน
อ่าฮือคล่องปุ๊บแล้วก็อ๋อถึงขั้นนี้อ๋อนี่นี่นี่มันมันตอนนี้ยังบ่คล่องเตอร์
ข้างก่อน อีพูดง่ายๆเว้ยเนี่ยเริ่มที่จะเอ่อเอ่อปฏิบัติแบบอนุบาลแล้วก็พอปั๊บอีจะมาปหนึ่งละ
อืม อืม อืม
ปหนึ่งนี้ก็จะเปิดละแล้วก็เอาสองปสาม
อืม อืม
อ่า พอพอไหนๆได้ทางอาจารย์ปิงอันเนี่ยคืออ่าเขาผ่อนคลายแล้วก็เขาหายได้อ่าเนี่ย
อันนี้นี่สมมติว่าอาจารย์แดงจบจบอันนี้มาแล้วอาจารย์
อืม
แดงแบบ เปิดร้านนวดได้หรือว่าเปิด
ได้
เปิดได้เลย
ของตัวเองก็ได้อ๋อ
ได้เลย
อันนี้ได้เลย
ได้เลยแต่แต่ในนามของการผ่อนคลาย
ใช่ ใช่
ไม่ไม่
มาห้าม
ไม่
เปิดเป็น
ห้าม
ห้าม
คลินิกห้าม
ว่าห้ามเติมเข้ามาคลินิก
รักษา
ห้ามห้าม
อ๋อ
อืม
ถ้าคลินิกคือการรักษา
คำบอกรักษาได้
การรักษาต้องเรียนอีกขั้นหนึ่ง
อืม
อ๋อ ต้องไปเรียน
ตีนหน้าตอนเนี้ยหมอยเนี่ยไปเรียนอันนั้นแหละจะเปิด
แต่
เปิดคลินิก
คลินิกได้ใช่นี่คือหมออืม
แต่ละไปคลินิกนะ ที่บอกต้องสอบอีกสองเที่ยว
อืม
อืม
เห็นเห็นนี่บอก
แต่เอ่อผมไปเรียนที่นี่แล้วก็ เออมันรู้สึกว่า อ่าแพทย์แผนไทยอาจารย์อ่าถ้าเป็นแพทย์แผนไทย เอฟ ซี นะจะน้อยใจน้อยๆหนึ่งคือว่า
มันค่อยให้ความสำคัญกัน
เวลาอู้เส้นอู้อย่างอ่ะจะอู้เป็นทั้งหมอแพทย์แผนปัจจุบันอ่ะ
อืม
บอกอู้ว่าอ๋อเส้นนี่แบบตำราอ๋อนี่สหัสรังสีนะอันนี้เรียกเถาวัลย์
จะผิดกับ
อืมอาจารย์ปิง
ที่อาจารย์ปิงอาจารย์ปิงก็ถือแบบโบราณ
ใช่ทำให้ เกตเนี่ยทำไมอะเขามาแพทย์แผนไทยต้องอืม
แต่แต่ถ้ากูพูดนะกูบอกว่าควรจะสองคู่เลย
อืมเพื่อให้จะมาอันนี้มันอืม
บอกไม่ใช่บอกเส้นตรงนี้เสร็จแล้วปัจจุบันเขาเรียกอะไร
อืม
อ๋อ
มาอันนี้ไปเจอตำราเก่าแล้วก็
ไม่รู้เรื่อง
หมอจะงงนะ
ไม่รู้เรื่อง
อ่า
ไม่รู้เรื่องแล้วก็เลยปฏิปฏิฆาว่าไม่จริง
เออแพทย์แผนไทย
เลย
ไม่จริง
ไม่ไม่จริง
บ่ค่อยเก่ง
อย่าไม่เชื่อ
ใช่
เออคนส่วนมากดูถูกแพทย์แผนไทยนะใช่
อ่าใช่ ใช่เพราะอันนี้เขาเล่นว่าเออไปเอาแต่คำสอบสอบมันก็สอบภาษาฝรั่งโอ้โหนั่นเอง
ไม่เชื่อ
ยากมากช่วงอืม
ขนาดกายภาพอ่ะยังบอกว่าห้ามไปนวดนะอยู่อะ
อืมใช่
กายภาพหมอกายภาพอ่ะบอกเรานะ
อ่าตัวเองก็ยังจะมาสายอันนี้แต่ว่า
นั่น
เออ
ดูถูกกันเนี่ยมัน
ดูถูกกัน
อย่าไปอย่าไปนวดนะ
อืม เขาเฮอฝรั่ง
บอกว่าหาว่านวดแล้วไม่ดีต้องมากายภาพถึงจะดีอะไรอย่างเนี้ย
อืม
อืมอืมชอบดูถูกกัน
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเพราะว่าอีอ่ะไม่เชื่อมกันอ่ะ
อืม อืม
แต่ที่ถูกต้องคุณเอาสองศัพท์นี่มาเชื่อมกัน
อืมครับ
นี่จะกลายเป็นหนึ่งเดียว
อืม
อืม
ที่มึงจะทำมึงทำอย่างนี้ได้เลยเพราะว่ามึงรู้สองฝั่ง
ครับ อืม
เข้าใจป่ะ
ครับ
เองรู้สองฝั่งอ่ะมันทำได้
ใช่ใช่
เชื่อมให้เป็นหนึ่งเดียว
อืม
ผมบอกไอ้หาเอ็นนี่มันเชื่อฟังกูนะมาอยู่นะแล้วมาร่วมสร้างกุศลกับเองเนี่ยโอ้โหรับรอง
เออเป็นคู่ที่โอเคมาก
เขาเขา คือคือคือ เอ่อทั้งได้เงินแล้วได้
อืมอืมอืมเชื่อ
ได้บุญกุศลด้วย
อืม
เชื่อ อ๋อเนี่ยเพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าไอ้นี่เอ่ออุปนิสัยเขาพร้อมนะ
อืมเขาคุย
อืม
เอามาเอาเอามาฝึกใหม่เอาพร้อม
กับคนได้อะไรได้
อืม
แล้วไว้สังเกตถ้าสมมติไปไปสายเดี่ยวเดี๋ยวจะปัญหามาละ
อืมอืม
ปัญหามาละอีต้องรีบไปสายคู่อืมอีรีบไปรีบไปคู่ไปคู่อีไปได้ละ
<laughs> คุมตัวเองไม่ค่อยได้เนาะ อืม
อืม
แต่อีเวนี้ถูกปริฆะพยายามมาสายเดี่ยว
เอาแล้ว
อืม ครับสวัส